ปกติขับมอเตอร์ไซค์ได้ไหมคะ
ได้
ก็จะเข้าใจวิถีมอเตอร์ไซค์มากขึ้นตอนที่เราขับรถยนต์นะคะ ว่าทำไมรถยนต์กลัวพวกเรา เวลาเจอรถติดข้างหน้านะคะ เคลื่อนไปเรื่อยๆเลยจนกว่าแนวที่ปัดน้ำฝนเราค่ะ เริ่มจะบังล้อหลังเขาแล้วเราก็หยุดนิ่งสนิทได้นะคะ นี่แหละปล่อยเบรกเข้าไปอย่างนี้แหละ เลี้ยวซ้ายหักศอกอาจจะต้องหมุนพวงมาลัยช่วยนะคะ ไม่เหมือนการโค้งนะ
ใช่ค่ะ
เติมคันเร่งไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องสนใจเขาค่ะค่อยๆไปแล้วก็เติมคันเร่งไปด้วยนิดนึงเพราะว่ารถเราไม่เคลื่อนที่
ใจเย็น
ใจเย็นค่ะใจเย็นไม่เป็นไรช่างเขาแล้วก็ดูตามซ้ายเลยค่ะ
ๆค่ะ
ค่อยๆหมุนซ้ายมาเรื่อยๆนั่นแหละแล้วค้างมือไว้ก่อนนะ
ครับ
แล้วก็มองไกลเลยค่ะอย่ามองขอบฟุตบาท มองยาวเลยนะไม่ต้องคืนล้อเร็วนะคะแล้วก็มองไกลไปข้างห้น้าไม่ต้องสนใจเขาพวกเขาเป็นอย่างนี้แหละค่อยๆคืนช้าๆแล้วมองรถเก๋งข้างหน้าไว้
ครับ โอ ครับ
นี่แหละข้างนอกเขาจะเป็นอย่างนี้
นิสัยไม่ดี
วันหนึ่งถ้าขับรถเป็นอย่าทำอย่างนี้ ดูในเลนที่เรารอนะว่าถูกต้องไหมถ้าเราจะตรงไปลูกศรบนพื้นทางตรงไปได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคแสดงว่าเลนนี้ตรงไปได้การหยุดตอนมอเตอร์ไซค์กับรถยนต์เหมือนกันเลยค่ะรู้สึกว่าที่ปัดน้ำฝนเราเริ่มจะบังล้อหลังเขาให้เราเตรียมหยุดรถนิ่งๆได้เลย
ห่าง
แต่เดี๋ยวเส้นนี้ตามที่นักเรียนเขาเคยขับอะค่ะเดี๋ยวเลนซ้ายจะไม่มีต่อไปแล้วนะคะรถจอดขวางเต็มไปอยู่เลนซ้ายสุดไว้ก่อนถ้าทำได้นะคะมองตามสองแถวไว้เลยนะถ้าผิวทางขรุขระก็จับพวงมาลัยให้แน่นขึ้นหน่อยเพราะมันจะดึงพวงมาลัยเราไปมานะคะล้อมันเสียสมดุล มองตามรถเก๋งคันนู้นนะอย่ามองตามฟุตบาทนะคะ โอเค ทางบังคับเปิดหรือไม่เปิดไฟเลี้ยวก็ได้แต่เปิดไว้ดีกว่านะคะจะได้เตือนตัวเองว่าเราต้องเลี้ยวนะคะห้ามมองขอบฟุตบาทนะมองตามคันหน้าไว้มองคันสีขาวไว้เลยค่ะ
อืม ครับ
นี่แหละแล้วก็ระวังรถทางขวาด้วยนะคะ นี่แหละค่อยๆดึงพวงมาลัยมาทีละน้อย ไม่พอก็ดึงเพิ่มมานะคะแล้วดูรถทางขวาด้วยนะแล้วเข้าซ้ายเลยค่ะดึงรถเราเข้าซ้ายสุดมาให้ได้ แล้วมองไกลไปข้างหน้าห้ามเติมคันเร่งนะจนกว่าล้อจะตรงแล้วมองยาวไปข้างหน้าเลยค่ะนั่นแหละแล้วเติมคันเร่งเบาๆ เดี๋ยวเลนซ้ายน่าจะจอดกันเต็มเลยเดี๋ยวเราต้องหาทางเปลี่ยนไปเลนขวาเปิดไฟเลี้ยวขวาใช้คันเร่งต่อเนื่องไว้นะคะเช็คกระจกขวาเห็นไหมหลังคันนี้ เห็นป้ายทะเบียนเขาปุ๊บดึงแล้วก็เติมคันเร่งตามเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ปิดไฟเลี้ยวเลยเปลี่ยนเลนจะเป็นเรื่องยากหน่อยแต่เดี๋ยวถ้าเราคุ้นชินกับพวงมาลัยแล้วก็คันเร่งทุก เปิดไฟเลี้ยวซ้ายไว้นะคะนี่แหละก้านไฟถ้าเรายกแรงหน่อยมันจะค้างไว้ได้ คราวนี้มองตรงไปข้างหน้าก่อนนะคะ
มอง
แล้วดูรถออกนะ ถ้าหน้าเขาล้ำมาก็ปล่อยเบรกค่อยๆตามเข้าไปทีละนิด ไม่ต้องดึงซ้ายมาแล้วนะคะ
ค่ะ
เพราะซ้ายเราใกล้มากแล้วกับขอบฟุตบาท ก่อนจะเลี้ยวตั้งรถตรงก่อนนะ แต่เราจะไม่เอียงออกขวาเยอะนะคะ
ค่ะ
เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดก็จริง แต่ระวังรถทางขวาด้วยนะ เนี่ยค่ะค่อยๆปล่อยเบรกอ่ะฝั่งเราไฟเขียวแล้วเดี๋ยวเลี้ยวง่ายขึ้นนะคะ อ่ะคราวนี้มองตามซ้ายนะ กระจกเลยปุ๊บหมุนซ้ายต่อเนื่องเลยค่ะ แล้วก็มองไกลไปข้างหน้าเลย นั่นแหละใช้การปล่อยเบรกไปก่อนไม่ต้องเร่งนะ คือล้อให้ตรงก่อนนะคะ แล้วเติมคันเร่งเบาๆค่ะ เนี่ยอยู่บล็อกขวาบล็อกที่2ไว้ได้เลยตามแท็กซี่คันสีทางขวาอาจจะไม่ต้องระวังมากเท่าไหร่ เนี่ยค่ะต้องดันขึ้นมาแรงๆนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันดับ
ว้า
มองตรงไว้ค่ะ
วอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ดีแล้วที่พวงมาลัยนิ่งๆไว้นะคะ นี่แหละชะลอในเลนตัวเองเป็นอย่างนี้นะ
ค่ะ
ห้ามมองขอบฟุตบาทนะคะ
ค่ะ
โอเคแล้วมองตามโค้งนะใช้คันเร่งเบาๆค่ะ แล้วพยายามดึงรถเข้าซ้ายให้ได้ อย่ามองฟุตบาทนะ มองซ้ายไปไกลๆค่ะ พวงมาลัยค่อยๆใช้อย่างนี้แหละ เลนซ้ายเป็นเลนเฉพาะอยู่แล้วไม่ต้องกลัวรถขวานะคะ แล้วมองไกลไปเลยค่ะ มองยาวไปข้างหน้า อย่าบอกนะคะว่าข้างหน้าเป็นแมนชั่นเราแล้วอะ
ใช่
อะไรอะ
มันวนอยู่แค่นี้
ทำไมมันใกล้ขนาดเนี้ย
ใกล้
ซิ่งไปไหมคะ มองข้างหน้าไว้ค่ะ มองคุณป้าไว้ มองคุณป้าไว้ พยายามมองจุดที่ไกลที่สุดนะคะ ในเลนเราให้ได้
นี่ยังไม่ทันไปไหนเลยนะคะ
นี่ก็มองไกลไปตรงนู้นไว้นะคะ ใช่ค่ะ คุณนักเรียนเริ่มซิ่งแล้วค่ะ คุณนักเรียนชะลอไหมคะ จะไปเอาก้นเขาแล้วค่ะ
ในซอย คุณยาย
ในซอย ใช่ ในซอยรู้สึกว่าเราขับ 20 ก็จริง แต่มันก็ยังค่อนข้างเร็วไป
เร็วโอ้มอไซค์40
เพราะเป็นทางโค้ง เป็นไง มอเตอร์ไซค์ก็ยังซิ่งอยู่นะคะ ถ้า 40 เนี่ย โอเค ข้างหน้าเป็นทางเลี้ยวหรือทางตรงคะเนี่ย
ทางตรงค่ะแต่มันจะ
โอเค
นิดนึง
เพราะฉะนั้นเจอฝาท่อก็จับพวงมาลัยแน่นขึ้นนะคะ แล้วก็มองไกลไปทางเล็กๆตรงนั้นแหละค่ะ
ครับ
มองสุดสายตาให้ได้มากที่สุด โดยเฉพาะขับในซอยนะ เจอรถจอดหนีบๆรถสวนอย่าไปจ้องมองเขาเด็ดขาดนะคะ แล้วก็เหลือบมองขวานิดนึงว่ามีใครออกมาไหม ไม่มีแล้วก็มองไกลเลยค่ะ หาจุดต่อไปที่เราต้องไปเลย นั่นแหละ แล้วก็มองยาวไปข้างหน้า โอ้ยมีนักเรียนบางคน
เลี้ยวขวา
เราเลี้ยวขวาเลยค่ะ
ใช่
อ๋อ มันมีซอยเลี้ยวด้วยเหรอเนี่ย
มีอ่ะนั่นไงโผล่มาหน่อยอ่ะ
อ๋อที่โผล่มา อ๋อ โอเค
แล้วก็
แล้วก็หยุดให้เขาก่อนนะ เพราะเขาต้องเลี้ยวกินเลนแน่นอน เพราะซอยแคบนะคะ แต่อย่าไปจ้องเขานะ ดูแค่ช่องว่างเรา ไม่งั้นเดี๋ยวเราเบียดซ้ายเยอะ โอ้ คันนี้เลี้ยวดีมากนะเนี่ย
เก่งนะ
คือเก็บหน้ารถไปดีมาก ดีมากค่ะ
เขาตั้งหลักอยู่แป๊บหนึ่งแล้วค่ะ
แสดงว่าโอเค โอเค มองให้เห็นทางก่อนนะ แล้วก็ปล่อยเบรกช่วยนะคะ
ค่ะ
ยกปลายเท้าขึ้นมาให้หมดเลย แล้วอยู่ในเส้นเหลืองของตัวเองนะ มองไกลไปข้างหน้าที่คันสีดำเปิดไฟกระพริบอยู่ตรงนู้นนะคะ
ค่ะ
มองคันสีดำไว้เลยค่ะ เดี๋ยวรถมันจะดึงไปเอง นั่นแหละถูกต้อง แล้วมองไฟกระพริบเขาไว้เลย คราวนี้ก็มองไปสุดรั้วเลยค่ะ
เดี๋ยวเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายข้างหน้านี่ค่ะ
ใช่นั่นแหละปัญหาละ
อ๋อโอเคไม่เป็นไรตรงนี้มันยังมีเลนเผื่อได้อยู่ตรงนั้นนะคะเวลาคันอื่นสวนมาก็จะหลบให้เราบ้างก็เปิดไฟเลี้ยวไว้เลยนะ
ครับ
แล้วดูในกระจกนูนอันล่างนะคะถ้าเห็นใครในกระจกนูนอันล่างนี่นะแสดงว่ามีรถสวนทางมา เห็นใครในกระจกไหมเนี่ยอย่างเงี้ยแบบเนี้ยก็คือรถมาอันนี้เห็นไหมมาอีกคันหนึ่งแล้วมอเตอร์ไซค์
โอ้เราได้
โอเคกระจกเสมอปุ๊บ
ตั้งแต่ขี่มอไซค์ไม่เคยสังเกตอันล่างว่ามี
คันนี้หมุนหมดเลยนะคะไม่ต้องตกใจรถสวนเลนมานะ
ครับ
อย่าใช้คันเร่งเด็ดขาดแล้วมองไกลเลยค่ะรถตรงค่อยๆคืนล้ออย่ามองเสาไฟนะมองรถเก๋งคันนู้นไว้
ครับ
นั่นแหละถูกต้องแล้วมองยาวไปข้างหน้าเลยค่ะเสาไฟห้ามมองรถสวนห้ามมองนะคะตรงไหนไม่มั่นใจ
ได้เลย ครับ มองตูดมอไซค์
ชะลอช้าๆ ใช่ชะลอช้าๆไว้เลยนะคะนี่เห็นไหมแค่มองท้ายเขาเราก็รู้ว่าเราชิดทางไหน คือพวงมาลัยเรานิ่งแหละแต่พื้นมันเอียง
ค่ะ
ช่วงเวลานี้เหมาะแล้ว
ดีโอ้โชคดีจังเลยอ่ะไม่มีรถสวนอย่าสวน
ใช่ ผ่านตรงนี้ค่ะต้องระวังด้วยไม่ใช่เดี๋ยวรถออกมาแล้วเรามองไม่เห็นมาแล้วไงคะนั่นน่ะ
ค่ะ มาแล้วดีใจจังเลย
เพื่อนมาแล้ว แล้วก็มองตรงไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปเนี่ยเขาเลี้ยวหนีไปซะแล้ว
โอ้ ไม่มา
ไม่มีใครอยากมาด้วย แล้วข้างหน้าเราต้องเลี้ยวซ้ายเหมือนเขาไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นทางเลี้ยวค่ะ
โอเค เราก็มองพี่วินไว้เลยค่ะ
ค่ะ
มองวินมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ตรงนั้นแหละ แต่เผื่อใจทุกครั้งนะใครเลี้ยวออกมาค่ะต้องหยุดให้เขาเลี้ยวไปก่อนนะคะ เพราะทางแคบอย่างเงี้ยมันเลี้ยวด้วยกันไม่ค่อยได้ เนี่ยเหมือนฝั่งเนี้ยก็ออกมาจากโค้งปิดก็คือเป็นมุมตึกกำแพงเงี้ยใช่
ต้องให้เขาไปก่อน
เหมือนอย่างเงี้ยเราติดเสาไฟแน่นอนก็รอให้เขาผ่านไปก่อนแต่อย่าดึงรถเข้าไปหาเสาไฟนะ
ครับ
ถ้าเป็นตุ๊กๆเนี่ยค่ะเราไปได้ค่อยๆปล่อยเบรกเลยค่ะมองตรงไว้มองตรงไว้แตะเบรกไว้ด้วยค่ะแตะเบรกไว้ด้วย อันนี้ใกล้ไปแล้วอันนี้ใกล้ไปแล้ว อย่าไปมองเขาเยอะนะคะ
นี่แหละปัญหาเลย
อันนี้ยากหน่อยเปิดไฟเลี้ยวซ้ายไว้นะคะ โอเคตรงนี้ไม่มีกระจกนูนให้เราซะด้วยแตะเบรกนะคะค่อยๆโผล่หน้าไปทีละน้อย
ไม่เป็นไรไม่มีรถสวนค่ะ
กระจกเสมอปุ๊บอ๋อเป็นวันเวย์เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่อยสบายใจหน่อยอย่าใช้คันเร่งนะมองไกลเลยค่ะมองไกลเลยมองมอเตอร์ไซค์คันนั้นไว้
ครับ ตรงก่อน
จ้องมอเตอร์ไซค์คันนั้นไว้ อ๋อถ้าวันเวย์ก็สบายหน่อยแต่มอเตอร์ไซค์น่าจะสวนไหม
ฮะ แต่มันจะมีชอบมีรถจอดตรงมุมเนี้ยเวลานั้นมันจะแคบเวลาเลี้ยว
อ๋อเขาจอดมุมทางซ้ายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวไว้นะคะเราก็ชิดซ้ายไว้ก่อนนะก่อนเลี้ยวเพราะเป็นทางวันเวย์แต่ไม่ต้องชิดเยอะนะคะพอกระจกเราตรงกับเสาฟ้าต้นแรกเนี่ยนะ
ครับ
เราก็ค่อยหมุนขวาต่อเนื่องแล้วมองไกลเลยค่ะปล่อยเบรกช่วยด้วยนะมองสูงๆไว้ค่ะ
ครับ
ห้ามใช้คันเร่งเด็ดขาดนะมองหาทางออกเลยค่ะหาช่องว่างที่ออกได้ตรงไหนไม่ใช่ช่องว่างอย่าไปมองนะ
ครับ ครับ
มองป้ายเหลืองๆตรงมอเตอร์ไซค์ตรงนู้นเลยค่ะ
ครับ
แล้วเราจะเห็นภาพรวมตรงนี้ปล่อยเบรกมาช้าๆนะขับเก่งแล้วก็ห้ามเร่งนะคะ
ครับ
ถ้าวันเวย์เขายังชั่วตรงนั้นอ่ะ
สบายฮะแต่มันชอบมีรถจอดอยู่ตรงมุม
ไม่ได้ดุร้ายหน่อย ถ้ารถจอดก็กระจกตรงเสาฟ้าอย่างเงี้ยค่ะ
เวลารถจอดมุมก็จะ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งที่มันจะ
ยังมีเหรอคะเนี่ย
ไม่มีฮะแคบเลยคันนี้ก็แคบเลยนะเลย
อย่ามองแท็กซี่สวน
ศอกเลยค่ะ
ศอก
แต่มันจะมีมุมให้
น่าจะศอกสั้นด้วย
ใช่
แล้วก็นำรถชิดเส้นเหลืองไว้หน่อยนะคะ แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวไว้นะ จะเลี้ยวซ้ายก็ชิดขวาไว้เล็กน้อยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแตะเบรกเยอะๆเลยนะ กระจกตรงเสาไฟต้นเนี้ยค่ะ
ครับ
เราค่อยหมุนซ้ายต่อเนื่อง หมุนซ้ายหมดมาเลยนะคะ แล้วปล่อยเบรกน้อยๆนะ
ครับ
ห้ามเร่งนะคะ แล้วมองไกลค่ะ ค่อยๆทยอยคืน มองหารถบรรทุกคันเมื่อกี้ให้เจอ สุดทางตรงนั้นเลยค่ะ สุดทางเลยนะ เราจะรู้ว่าเราคืนครบไหม อันนี้ใจร้อนนิดนึงก็คือรีบกดคันเร่งไปนิดนึง ก็เลยคืนล้อไม่ค่อยจะทันนะคะ
ครับ
อย่ามองขอบนะ มองตรงๆเลยค่ะ
นั่นแหละปัญหานี่โอ
มองป้ายเขียวตรงนู้นเลยค่ะ ตอน้นี้ชิดทางไหนมากไปไหมคะ
มาแล้วเพื่อน
ตอนนี้ชิดทางไหนมากไปไหมถ้ามองตรงๆไว้ มองตรงๆไว้ค่ะ มองป้ายเหลืองๆ
ซ้าย
ใช่ เราชิดซ้ายมากไป ชะลอค่ะ กลับมาที่เบรก กลับมาที่เบรก ให้เขาไปก่อน นั่นแหละแล้วก็ปล่อยเบรกนะ
รีบไงรีบไง
โอเค แล้วมองข้างหน้าไว้ มองกระจกนูนไว้นะคะ
ครับ
มองเสากระจกนูน มองตรงกระจกนูนนั่นแหละ ถ้าในกระจกไม่เห็นใครแสดงว่ายังไม่มีรถมานะคะ อันนี้ใช้กระจกตรงเสาแล้วเลี้ยวไม่ได้นะ ต้องเลยเบรกหน่อย เพราะถนนมันกว้างขึ้นแล้วนะคะ คันนี้มาไม่ต้องตกใจเขานะ ดูแค่เลนเรานะคะ แล้วมองหาเลนเราเลยค่ะ มองไกลตามมอเตอร์ไซค์คันเมื่อกี้ให้เจอ พวงมาลัยอย่าเพิ่งเพิ่มนะ ให้รถเคลื่อนที่ก่อน เราจะรู้ว่ามากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วมองมอเตอร์ไซค์เสื้อส้มไว้เลย
ครับ
มองจักรยานไว้ แล้วก็มองมอเตอร์ไซค์เสื้อส้มไว้ รับรองเนี่ย วันนี้เราจะวนซอยนี้แหละ เก่งแน่นอน ได้การกะระยะแน่นอน
ครับ
นี่เห็นไหมมาแรงแซงทางแคบเป็นไง
ให้เข้าไป
อันตรายนะเนี่ยพวกเนี้ย
ไม่รีบไม่รีบแล้ว
แล้วก็มองกระบะไว้นะคะ
ครับ
อย่ามองรถจอดเด็ดขาด
มันมีรถจอดเยอะ
ถ้ารถจอดอย่างเงี้ยตรงไหนไม่มั่นใจให้เราชะลอก่อน อย่ามองรถสวนค่ะ มองกระบะไว้ ตอนนี้เราชิดทางไหนมากไปไหม
ซ้าย
ถูกต้อง แล้วก็ยังไม่ดึงขวาด้วยนะ กลัวกระบะคันนั้นด้วย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราห่างจากซ้ายแค่นี้เองนะคะ แล้วมองข้างหน้าไว้นะคะ ตรงนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วแหละ ช่วงนี้น่าจะได้หายใจหายคอหน่อย
ใช่เพราะถนนจะ
พอน้อยก่อน พอกระจกเราตรงเสาไฟต้นนี้ค่ะ เราถึงจะเริ่มหมุนพวงมาลัยได้ พอเริ่มหมุนซ้ายมองซ้ายไกลๆเลยค่ะ หารถเก๋งคันเมื่อกี้ให้เจอ ห้ามใช้คันเร่งเด็ดขาดนะ มองป้ายทะเบียนรถเก๋งไว้นะคะ
ครับ
มองป้ายทะเบียนรถเก๋งไว้ ล้อตรงเมื่อไหร่ก็ค่อยเติมคันเร่งเบาๆ นั่นแหละ ถูกต้องดีมากที่จับพวงมาลัยสูงขึ้น ค่อยสบายใจหน่อย เวลาใครสวนเลนมาอย่าไปจ้องเขานะ ไม่งั้น
ครับ
เลนเยอะก็จริง แต่เราจะเอียงไปหาเสาไฟโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย มองป้ายทะเบียนคันหน้าไว้เห็นไหมคันหน้าเขาขับเรียบร้อยมากนะคะ เจอเนินกระโดดเขาก็ชะลอ เนี่ยมองป้ายทะเบียนเขาไว้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวมือเราจะดึงไปเอง ถ้าเรามองรถสวนอะเหมือนเราเดินบนถนนแล้วไปจ้องหน้าคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวมีเรื่องแน่นอน ข้างหน้าเป็นเนินกระโดดไหมคะ นักเรียนไม่ซิ่งเหรอคะ
มันปล่อย
อ๋อ ไปเอง มองตรงไว้ด้วยนะคะ ว่ารถเราชิดทางไหนมากไปไหม มองคันที่เปิดไฟเลี้ยวไว้เลย นั่นแหละ แล้วเราต้องเลี้ยวเหมือนเขาไหมเนี่ย
ไม่ค่ะตรง
อ๋อ
เดี๋ยวเราค่อยไปออกตรงเส้นทางด่วนแล้วก็ไปวนอีกรอบหนึ่งได้
อ๋อโอเคแล้วเราถึงที่ทำงานหรือยังคะเนี่ย
ยังค่ะ
แล้วถ้าไปที่ทำงานอะใช่ค่ะ
จะไปที่ทำงานเลย ไปพันทิพย์เหรอ
ฝึก ใช่ค่ะฝึกเหมือนเราไปที่ทำงานเลยเอาเส้นทางที่เราใช้จริง
ก็ต้องวนขึ้น มันต้องเข้าขวาและชิดขวาสุด
โอ้อันนี้เริ่มน่ากลัวละ
แล้วอยู่ทางด่วนด้วยนะ
ด้วยนะ ดูนะว่าช่องว่างที่เรามองอยู่ตอนนี้ค่ะไปได้ไหมถ้าเกิดมีเขาแทรกร่วมกับเราหรือเราต้องรอให้เขาผ่านพ้นมาก่อน
ต้องเบรกให้เขาไปก่อน
ใช่แต่อย่าไปมองเขานะคะมองช่องว่างเราไว้เราจะได้รู้ว่าเราชิดทางไหนมากไปไหมมองคันสีเทาไว้เลยค่ะ คือเราต้องไปออกขวาทางหลักตรงนู้นน่ะเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคเวลาเจอเนินกระโดดอย่าไปมองพื้นนะมองตามคันหน้าไว้นะคะไม่งั้นเดี๋ยวรถเราเสียทิศทางเยอะ
ครับ
ก็ต้องออกร่วมกับเขาตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วก็ดูในเลนตัวเองนะให้สุดเส้นเหลืองนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็ระวังรถที่สวนทางมาด้วย แต่ไม่น่าจะมีรถแซงเราแหละมันต้องไปตามลำดับให้ได้นะคะ
ใช่แต่ไม่แน่
ใช่อันนี้ไม่แน่ถูกต้อง ก็ไปตามกรอบเลนตัวเองให้ได้นะ
เราจะ
เนี่ยค่ะก็ค่อยออกทางนี้แล้วก็มองแค่ทางเราไว้ค่ะอย่าไปมองคนอื่นแล้วก็นำรถเข้าซ้ายก่อนนะ
ครับ
ถึงแม้เราจะต้องไปขวาจะต้องซ้ายให้ได้ก่อน แล้วมองไกลเลยค่ะสุดสายตาเราเลยแล้วดึงรถมาให้ได้ สุดทางเลยนะคะ โอเคก็เราไปต้องไปทาง
ตรงปุ๊บเปิดไฟเลี้ยวขวาแล้วก็รอ
อ๋อเติมคันเร่งไปด้วยค่ะเติมคันเร่งไปด้วยนะ
ครับ ไปเข้าไปแล้ว
แล้วก็มองตรงมองขวาสลับกันนะคะเนี่ยเราให้ใช้คันเร่งไปเรื่อยๆ ต้องใช้คันเร่งไปด้วยนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดเราไม่ใช้คันเร่งเราก็จะช้ากว่าทุกคัน
เราจะออกไปไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่
เราก็ต้อง
เนี่ยต้องใจเย็นอ่ะดูคันสีดำนี่ก่อนโอ้แต่วัน
โอ้มาสองคันเลย
แล้วก็ดึงไปนิดนึงค่ะอันนั้นเขาอยู่อีกเลนหนึ่งนะแล้วก็เติมคันเร่งก่อนค่ะมองเลนกลางไว้ก่อน
ครับ
เติมคันเร่งไปก่อนโอเคแล้วดูขวาอีกเลนหนึ่งนะ
ครับ
โอเคนี้เราไปได้ไหมคะดึงปุ๊บมองข้างหน้าเลยค่ะทิ้งข้างหลังไปเลยทิ้งข้างหลังไปนี่ถ้าเรามองข้างหลังมันจะยึกยักอย่างนี้แหละค่ะเห็นไหมแต่จริงๆเขาไม่ได้มาเลนเรานะคะ
ได้ อ๋อ
แต่ตอนนั้นจี้มาอย่างนั้นแหละ
<laughs>
<laughs> นี่แหละคือบททดสอบนะคะอุ้ยตรงนี้ก็โหดอ่ะอันนี้ต้องฝึกนะคะ
ครับ
ตอนโค้งขวามองตามคันสีขาวโค้งแบบนี้จับแค่10กับ2แล้วบิดเหมือนแฮนด์มอไซค์ไปก่อนนะคะ
ครับ ครับ
ใช้คันเร่งน้อยๆได้ค่ะแบบนี้ แล้วก็มองตามเขาไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ารถยังไม่ไปก็ใช้คันเร่งอีกนิดนึงแล้วพักเท้าไว้ แล้วมองตามซ้ายรอไว้เลยค่ะ มองตรงมองซ้ายสลับกัน
ค่ะ
แล้วก็มองซ้ายไปสุดทางออกเลยค่ะทางเชื่อมระหว่างทางหลักกับเราเลย มองเขาไว้นะ
ครับ
อันนี้เป็นโค้งที่เขาตีเลนไว้ให้เราอยู่แล้วนะคะ
โอ้ยเดี๋ยวขึ้นแค่นั้นยังน่ากลัวอีกฮะ
อันนี้ยังไม่เสร็จกันแล้วคะเนี่ย
อ๋อยังมีค่ะมีเดี๋ยวเราขึ้นทางกลับรถข้าง
โอ้โห
เนี่ยแหละน่ากลัวมาก
น่ากลัวมากด้วยแล้วมองตามซ้ายไว้ก่อนนะคะ
ครับ
เกาะซ้ายไว้ได้อย่ามองฟุตบาทนะแล้วก็มองตรงนะคะ
ครับ
สุดซ้ายเราไว้เลยแล้วก็มองคันสีเหลืองไว้เลยค่ะ
ครับ
มองคันสีเหลืองไว้นะ โอเคแต่เราไม่ได้ขึ้นตรงนี้ใช่ไหม
ขึ้นตรงนี้แหละค่ะ
อ๋อขึ้นไปกับเขาด้วยเหรอคะ
ใช่เพราะว่าเราจะไปที่ทำงานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเราต้องขึ้นทางด่วนด้วยเหรอ
ไม่ขึ้นค่ะมันจะเป็นทาง
อ๋อเป็นทางแวะ
ใช่
อ๋อก็อยู่ฝั่งซ้ายได้ใช่ไหม
ใช่
โอเค แล้วก็มองตามซ้ายนะคะมองซ้ายมองตรงมองซ้ายมองตรงขวาห้ามมองเลย ส่วนคันเร่งก็พยายามต่อเนื่องไว้เพราะขึ้นทางชันนะ
ค่ะ
พวงมาลัยจับแค่10กับ2เหมือนแฮนด์มอไซค์นะคะแล้วบิดค้างไว้เลยไม่ต้องเลื่อนตำแหน่งมือมองไกลด้วยนะคะมองไกลด้วยนะแล้วก็เติมคันเร่งไปเรื่อยๆถ้ารถขึ้นไม่ไหวก็ เราต้องกลับรถชิดขวาเหรอ
เติม ชิดซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ค่ะ
อ๋อชิดซ้าย โอเคค่อยๆเติมคันเร่งไว้นะคะ
เพราะว่ามันจริงๆมันได้สองเลน
อ๋อโอเคมองตรงมองซ้ายมองสูงๆไว้นะคะ
ค่ะ
เนี่ยแหละแล้วก็ดึงรถอยู่ในโค้งให้ได้ไม่ต้องสนใจรถทางขวานะ
นี่แหละโอ้ยกลัวมากเลย
แล้วก็มองตรงมองซ้ายมองตรงมองซ้ายสลับกันรถไม่ไปก็กดคันเร่งเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะคะขึ้นทางชันมันจะไม่พุ่งเท่าไหร่
ครับ ครับ
บางทีเรากดเยอะแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่ไปเพราะมันเป็นทางชันนี่แหละค่ะมันเกิดแรงต้าน เรามองตรงไว้ก่อนนะให้เห็นทางก่อนนะคะ
ครับ
เราต้องไปวัดบัวขวัญเหรอ
ไม่ค่ะมันจะเป็นยูเทิร์น
อ๋อยูเทิร์นตรงนั้นโอเคเปิดไฟเลี้ยวขวาไว้นะคะแล้วเติมคันเร่งไปด้วยนะลงทางลาดแบบนี้ใช้คันเร่งได้เพราะเป็นทางระยะยาวนะคะ
ใช่ ค่ะ นี่แหละโค้งหักศอก
โอ้ในซอยเราน่ากลัวกว่าเยอะค่ะถ้าตรงเนี้ย
จริงเหรอ
ใช่ ในซอยกับไอเปลี่ยนเลนขวาเมื่อกี้ไอเนี่ยน่ากลัวนะคะตอนนี้เห็นความน่ากลัว2จุดแล้วที่มาทำงานนะคะ
ค่ะ
คราวนี้จะยูเทิร์นเหมือนเดิมนะมองตามขวานะคะค่อยๆไป
ครับ
อย่าไปมอง barrier นะอย่ามองขอบกำแพงนะคะแล้วเท้าอยู่ที่เบรกไว้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ปล่อยเบรกให้หมดเลย เรามองขวาไปไกลเลยค่ะมองหาทางออกไว้มองขวาไว้นะอย่าไปมองซ้ายมองทางนู้นมองทางนู้นแล้วเติมคันเร่งเบาๆ แล้วคือล้อตรงนิดนึงก่อนค่ะ โอเคแล้วต้องไปทางไหนฮะ
ต้องรอให้รถไปก่อน
แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวขวาไว้นะคะ โอเคเราต้องเลี้ยวไปอยู่ฝั่งซ้ายนะอยู่ในเส้นเหลืองให้ได้
ค่ะ
แล้วมองไกลไปหาพี่วินตรงนู้นเลยค่ะมองพี่วินมอไซค์ไว้ แล้วเราจะรู้ว่าต้องดึงรถกลับมา นั่นแหละถูกต้อง
ค่ะ
ข้างหน้าห้ามเลี้ยวซ้ายดังนั้นเราต้องเลี้ยวขวาแหละค่ะ
ตรงออกไปแล้วก็ไป
ยังจะไปม้วนอะไรเหรอคะเนี่ย
ไม่ม้วนนะคะก็ออกเลี้ยวซ้ายข้างหน้า
โอเค ชัวร์ อ๋อเลี้ยวซ้ายเป็นทางหลักที่เขาขับกัน
ใช่ค่ะใช่
ค่อยสบายใจหน่อย แล้วมองตามกระบะไว้เลยนะคะ
แต่งงง งงงๆหน่อยค่ะ
งงจริงค่ะนี่รอบที่2คุณนะก็ยังจำไม่ได้หรอกเนี่ยอย่าไปมองรถออกจากทางซ้ายนะมองตามทางเราไว้นะคะ อย่ามองรถสวนนะมองช่องที่เราไปได้ พอหลังจากตรงนี้เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลยค่ะนำรถชิดซ้ายให้ได้ก่อน เลี้ยวซ้ายจากเลนซ้ายดีกว่าถึงแม้จะเลี้ยวได้2ช่องทางนะต้องอยู่เลนซ้ายให้ได้นะคะ
ค่ะ
การเลี้ยวเหมือนเดิมนะอย่าไปมองรถทางขวานะคะเกาะเลนตัวเองให้ได้ เพราะเขาบอกว่าเลี้ยวได้2 เลน
มันเลี้ยวซ้ายปุ๊บแล้วก็ต้องออกใช่ค่ะ
เข้าขวาอีกแล้วค่ะ โอ้ชีวิต แสดงว่าตอนกลับง่ายกว่าเยอะ แล้วมองซ้ายนะเก็บหน้ารถอยู่เลนซ้ายได้มองซ้ายไปไกลๆนะอย่ามองฟุตบาทนะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะมองกระบะไว้นั่นแหละแล้วคือล้อตรงก่อนอย่าเพิ่งเร่งนะคะคือล้อตรงก่อนคือล้อตรงก่อน นั่นแหละห้ามเร่งเด็ดขาดถ้าล้อยังไม่ตรงนะแล้วก็ค่อยๆเติมคันเร่งเลยค่ะใช้คันเร่งไปด้วยนะข้างหน้ายังมีทางอยู่ กดไฟเลี้ยวใหม่นะคะกระจกตรงเสาไฟต้นสุดท้ายนะคะ ปล่อยเบรกขึ้นมาก่อนนะแล้วหมุนซ้ายต่อเนื่องไปเรื่อยๆอย่ามองเสานะมองไกลเลยค่ะห้ามเติมคันเร่งเด็ดขาดมองยาวไปถึงรถเก๋งคันนู้นเลยค่ะจ้องรถเก๋งไว้แล้วเดี๋ยวมือมันจะไปเองจ้องรถเก๋งไว้นะคะถูกต้องนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยถ้าเราขับเรียบร้อยคนที่นั่งไปด้วยก็จะต้องประทับใจ ว่าทำไม
เดี๋ยววันนี้แหละเดี๋ยวขับเสร็จ5 ชั่วโมงเนี่ยไปทำงาน2 ทุ่ม
ไปเลยเหรอคะ
วันนี้ไปรับเลย
อ๋อวันนี้ต้องทำงาน2 ทุ่มใช่ไหมวันนี้ไปรับเลย
ไม่ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้จะไปรับไปส่งบางบัวทอง
แต่กลางคืนมันขับง่ายกว่าแต่ต้องระวังนะเพราะแสงมันน้อยแต่ว่ารถอาจจะไม่เยอะเท่ากลางวันนะคะแต่การมองอะ ฟิล์มเราข้างหน้าบานความเข้มเท่าไหร่เขาบอกไหมคะสบายก็ยังชั่ว
40 ข้างๆ60
โอเคงั้นไม่มืด
เพราะว่าเราบอกว่าเราขับรถไม่เป็นขับรถไม่เพิ่งจะหัดขับเขาก็เลย
บางคนน่ะไม่ได้บอกเซลล์อย่างเงี้ยได้มานี่ข้างหน้า60อย่างเงี้ยเป็นลมเลย
เราไม่ได้บอกหรอกค่ะแต่เราบอกว่าเรา
แต่เซลล์ดีนะเซลล์น่ารักนะคะบางคนก็ไม่สนใจอ่ะอยากติดเท่าไหร่ก็ติดมาให้
คือเราอายุเยอะแล้วค่ะ
ปีนี้เพิ่ง56เองไม่ใช่เหรอ
46ค่ะ
เราเล่นนักเรียนจะถีบใช่ไหมเนี่ย
อ๋อรีบ
ไงรีบไปส่งรถเติมแก๊สนะคะ คราวนี้แยกข้างหน้าเราตรงไปหรือเลี้ยวขวาคะ
ขวาค่ะ
โอเคเหมือนพี่แท็กซี่เลยดังนั้นมองเลนตัวเองนะคะ อันนี้ผิดนะ มาที่เบรกช้าไป
ไม่ ค่ะ
อย่าไปมองตามเขานะคะมองตามแท็กซี่ไว้แล้วค่อยๆไปก่อนใกล้ถึงทางเลี้ยวเมื่อไหร่นะคะเราค่อยแตะเบรกดึงรถให้ตรงทางก่อนนะ
ค่ะ
เราก็ต้องดูรถตรงทางแยกนะคะอย่าไปมองรถที่เลี้ยวนะมองแค่รถที่สวนมาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ค่อยๆปล่อยเบรกไปอย่างนี้แหละ
แล้วก็
แล้วก็ดูเลนเราค่ะอันนี้เราไปได้เลยแล้วก็ปล่อยเบรกมองขวาเลยค่ะทิ้งรถทางซ้ายไปเลยมองไกลไปหาพี่สีชมพูตรงนู้นเลยค่ะ ห้ามเร่งนะหาพี่สีชมพูไว้ก่อน มองพี่สีชมพูไว้
โอ้
ขอแค่มองถูกจุดนะคะแล้วมันจะไปได้ แล้วถ้าเกิดนึกภาพไม่ออกว่าจะมองอะไรให้คิดว่าเรากำลังขับมอเตอร์ไซค์ของตัวเองอยู่ถ้าขับมอเตอร์ไซค์โค้งนี้ปกติเรามองไปถึงตรงไหน แต่มอเตอร์ไซค์เราจำไม่ค่อยได้หรอกว่าเรามองตรงไหนบ้างเพราะเราชินแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
ออกมาระหว่างซอยได้ระวังรถบ้างไหมคะ
ไม่อะค่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าก็ปังมาอย่างเงี้ย
เมื่อกี้เห็นเมื่อกี้เห็นอยู่ค่ะ
เห็นแค่คันนั้นมุมขวาจะดูง่ายกว่าแต่มุมซ้ายเห็นไหมกำแพงบังเขาก็จะไม่ค่อยเห็นเราเขาก็จะค่อยๆโผล่หน้าโผล่หน้ามาเหมือนที่เราออกจากตึกอะค่ะ
ใช่ ค่ะ เราก็ต้องสังเกตค่ะ
ใช่นี่แหละ สังเกตจากกระจกนูนพวกนี้เห็นไหมเยอะแยะเลยเนี่ยด้านขวาถ้าไม่มีใครในกระจกก็คือไม่มีใครมาจากซอย
แต่ไม่เคยมองเลยนะคะปกติ
โอเคค่ะช่างมันค่ะไม่เป็นไรแต่ตอนนี้ต้องมองแล้วนะ
ค่ะ
เออมันน่ากลัวมากในซอยค่ะ
เพราะว่า เพราะว่าไม่เคยจริงๆไม่เคยขับในซอยเลยค่ะ
อ๋อเพราะมอเตอร์ไซค์มันไปง่ายไงใช่ไหม
เคยคืออาจารย์เนี่ยเขาก็จะขับออกจาก
อ๋อที่ไปเรียน
โรงเรียนให้แล้วก็ไปถนนใหญ่
ฮะขับออกจากโรงเรียนให้เราด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมไม่ให้เราออกจากโรงเรียนเองล่ะครูเขาก็มีเบรกนี่
เขาไม่มั่นใจในตัวเราอะ
โอ้
ดูจากลักษณะแล้ว คุณครู
ครูณัฐสอนในแอดวานซ์พระราม2อ่ะ
แอดวานซ์อ๋อ
นักเรียนต้องขับออกจากโรงเรียนเองเนี่ยบางคนบอกเดี๋ยวครูขับไปให้ก่อนใช่ไหมคะไม่ใช่ค่ะเรามาเรียน
ไม่ขับให้ทุกคนเลยค่ะขับออกมาแล้วก็ไปเส้นใหญ่อย่างเงี้ยก็จอดให้เราเปลี่ยน
โอ้ไม่ได้เพราะ ไว้แล้วมองคันสีขาวไว้
โอ้ ยไม่มอง
<laughs> ไม่มองสวยไม่พอ
เออจริงอะไม่มองเลยจริง
อ่า ใช่ มอเตอร์ไซค์จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากนะเขาจะคิดว่ารถใหญ่ต้องระวังเขา
อืม
เขาก็เลยไปยังไงก็ได้นะคะ แต่มอเตอร์ไซค์ขับระวังก็เยอะนะ
ค่ะ
อืม แต่ส่วนมากแหละบ้านเราจะมีความเชื่อว่ารถใหญ่ยังไงก็ผิด รถเล็กเขาก็เลยขับตามใจฉันแต่จริงๆไม่ใช่นะประกันบอกแล้วผิดก็คือผิดนะคะ
อันนี้เราจะไปบางบัวทองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไปส่งแฟนนะคะ
บางบัวทองเราต้องกลับรถ
กับรถตรงไหนคะเนี่ย
ตรงไหนดี
ตรงไหนดีมองตรงด้วยนะอย่าไปมองคันนี้นะถึงแม้ล้อก็จะบิดมามองจักรยานไว้เลยค่ะ
ค่ะ
เออเห็นไหมการที่จะออกนอกเลนอ่ะต้องอยู่ในเลน100%ก่อนมันออกเบี้ยวๆอย่างนั้นอ่ะคนอื่นเขาก็ ตกใจอ่ะเห็นแล้วไม่รู้จะทำยังไงดี เห็นไหมคะ bike lane ก็มีอยู่แล้วแถบส้มๆเขาอยู่ในเลนของเขาเราก็มองตรงเลยค่ะ
เราควรกลับรถในซอยข้างหน้าไหมไปหาที่กลับรถในซอยข้างหน้า
อ๋อในซอยเหรอคะ อ๋อในซอยด้วย ควรจะ
ไม่มันไม่ใช่ซอยมันจะเป็นทางเข้าหมู่บ้าน
เป็นทางซ้ายหรือขวาคะ
ซ้ายค่ะ
อ๋อโอเค
แล้วก็ค่อยมาเลี้ยวขวาออกมา
ได้ แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวเลยเออแล้วก็ใช้คันเร่งไปน้อยๆก่อนนะเราค่อยชะลอตอนเริ่มเห็นทางแยกนะคะแล้วก็เช็คซ้ายอีกทีนึงมีมอเตอร์ไซค์แทรกไหม
ค่ะ
แล้วรอที่เบรกไว้นะคะ
อืม
เออกระจกเราตรงเสาซอยก่อนนะ
ค่ะ
แล้วหมุนซ้ายแล้วมองซ้ายไปไกลๆเลยค่ะมองยาวไปข้างหน้าเลยเออมองไกลๆไว้ไม่ต้องสนใจเขามองสุดทางกระบะคันนู้นเลยค่ะที่กำลังสวนทางมา เออขับคล่อมเลนไปก่อนนะคะขับคล่อมเส้นไปก่อนเนี่ยเกยเลนเข้าไปหน่อยไม่เป็นไรแล้วมองไกลๆไว้
ค่ะ
แล้วค่อยหาล้อดูนะคะว่าเราจะไปขับรถตรงไหน
เราจะไปเลี้ยวตรงไหน
นั่นน่ะสิ